สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลง mod ใส่ Lumina ได้ไม่จำกัดในเกมคณะสำรวจที่ สามสิบสาม นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ตรง description ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ หลังจากเพื่อนๆคลิกมันจะมาโผล่หน้าเว็บ Nexus Mod อันนี้นะ ให้เพื่อนเลือกคำว่าไฟล์ครับ แล้วก็ดูตรงคำว่า Lumina Cost ศูนย์อันนี้นะ กด Manual Download ครับ เลือกคำว่า Slow Download นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมล็อกอินก่อนด้วยนะครับ มันใช้เวลาโหลดแป๊บนึงนับถอยหลังก่อน โอเค ผมได้มาละ หลังจากเราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใน Steam ครับ กดคำว่าคลังนะครับ แล้วก็เลือกตรงเกม สามสิบสาม อันนี้นะครับ คลิกขวา จัดการนะครับ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง นี่นะ โอเค เราได้หน้านี้แล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดคำว่า Send for ครับ Content Packs เพื่อนๆหยุดที่หน้านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ใหม่อีกหนึ่งอันนะครับ โอเค สร้างเลย New Folder ส่วนชื่อนะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า ลูกน้ำ mods นะครับ ให้มีลูกน้ำแล้วก็มีตัว s ตามท้ายด้วยนะ โอเค นี่ผมพิมพ์มาแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถก๊อปคำจากด้านหน้าตรงนี้มาก็ได้ครับ นี่ตรงนี้เขาพิมพ์ให้อยู่นี่นะครับ ลูกน้ำ mods เข้าในโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เลยครับ เปิดทิ้งไว้ แล้วก็ มาเปิดอันที่เราดาวน์โหลดไว้ครับ Lumina Cost ศูนย์นี่นะ ลากทั้งสามไฟล์ลงมาได้เลยครับ นี่ลงมาในนี้เลยนะ ลงในโฟลเดอร์ลูกน้ำ mods นะครับ เท่านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป test กันในเกมนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เพื่อนๆลองดูทางขวาครับ Lumina ศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ทั้งที่ตัวผมใส่พิกตอสเยอะแยะเลยนะ นี่นะครับ เนี่ยใส่เลยครับ ใส่เพิ่มไม่ได้ ทุกอย่างแต้มจะเป็นศูนย์หมดนะครับ เราจะได้ไม่ต้องนั่งฟาร์มนะครับ เหมาะสำหรับสายขี้เกียจเหมือนผมเหมือนกัน <laughs> ผมก็ขี้เกียจเนี่ยเราใส่ได้ไปเลยครับ ไม่จำกัด นี่ครับ Lumina Break Lumina Burn ยัดได้หมดเลยนะครับ ใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากได้ mod ไหน ลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าผมหาได้ผมจะเอามาแบ่งปันนะ เจอกันคลิปถัดไปทุกคน ขอบคุณครับ